สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับ สายแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7:45 นะครับ ก็เหลือประมาณ2แถวนะครับ ลง 3:30 นะครับ ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ เพราะว่าต้อง เทน้ำออกจากถ้วย แล้วก็เดินหาถ้วยที่ลมพัดนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ ก็ทำให้เสียเวลานะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้วยก็จะตก บางที ก็เดินหานะครับ เพราะว่ามัน รกนะครับ ก็หญ้าคุมแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าที่ 19 มีนา 2565 นะครับ เป็นมีดแรกนะครับ เช้าแรก หลังจากใส่ปุ๋ยไปนะครับ ก็ประมาณ 4 วัน 4-5 วันนะครับ ได้ ยุงก็ เยอะนะครับ วันนี้ฝนตกใหม่นะครับ ก็ ยางจะ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนตกใหม่นะครับ มันจะ ก้ามเร็วนะครับ จะแข็งตัวเร็วนะครับ เพราะว่าน้ำยางข้นนะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับ ก็ สำหรับFC ที่ขอมา ให้ กรีด ตาพญางูดำให้ดูหน่อยนะครับ ก็นี่นะครับ ตาพญางูดำ ก็ประมาณนี้ครับ คนที่ใช้ก็จะรู้ดีนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับ งู เป็นลูกงูนะครับ ใบมีดก็ประมาณนี้นะครับ หูมีดจะเฉียงออกนะครับ มันจะไม่ต้านเปลือกข้างนอกนะครับ เปลือกตรงนี้นะครับ จะไม่ค้ำเปลือกไว้นะครับ จะ ทำเหมือนผ่านรถไถอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาเขาไถดินนะครับ มันก็จะ ขี้ออกด้านข้างนะครับ ขี้ไม้ขี้อะไรนะครับ ก็จะกรีดง่ายนะครับจะทำให้กรีดง่ายส่วนใครนะครับ ท่านใดนะครับที่ทำเดือยหลบในนะครับหมายถึงว่าเดือยหลบในจะเป็น อยู่ข้างในนะครับ หูมีดจะ ออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็พุงมีดก็จะ เหมือนคนท้องนะครับก็จะ อ้วนๆออกมานะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพุงออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ผม แต่งให้เข้ากับมือที่สุดนะครับ ง่ายที่สุดนะครับดูครับ ดูลักษณะมีดของผมด้วยนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับเดือยเล็กมนนะครับก็ประมาณนี้นะครับกรีดง่ายนะครับ กรีดได้ทุก ยางแก่ยางอ่อนนะครับกรีดง่ายนะครับ ทำไมถึงกรีดง่ายนะครับก็เพราะว่า หูมีดนะครับก็จะเฉียงออกนะครับจะไม่ค้ำเปลือกนะครับจะทำให้ กระตุกกรีดง่ายนะครับแล้วก็เดือยมีดก็จะ เล็กมนนะครับประมาณนี้นะครับ ทุกคน ทรงมีดก็สวยงามนะครับ เป็นมีดที่เก็บสะสมนะครับ ทรงมีดสวยๆผมก็จะสั่งซื้อมาเก็บไว้นะครับแต่ง ถ้า FC ท่านใดอยากให้ จับมาลองกรีดให้ดูก็จะจับมานะครับ ส่วนมีดที่ผมกรีดประจำก็จะเป็นตองเก้านะครับ ตองเก้าเบอร์1เบอร์2นะครับมีดขนาดเล็กและก็ขนาดกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นมีดขนาดกลางนะครับ ตาพญางูดำนะครับ ไม่ใหญ่ ไม่เล็กจนเกินไปพอดีมือนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ หน้ายางของผมก็จะประมาณนี้ครับ หน้ายาง1คืบนะครับ วันนี้ก็ มือเหี่ยวเฉานะครับเพราะว่าเทน้ำออกจากถ้วยนะครับ หลังจากฝนตกนะครับก็มาเริ่มกันเลยครับมาดูกันเลยครับ ปักลงไปนะครับนี่นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ กระตุกมาเลยนะครับ กระตุก ดีดออกตวัดออกข้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไหลดีนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสับปะรดนะครับนี่นะครับ กำลังมีจุกนะครับกุก ก็มาดูต้นต่อไปนะครับ นี่ครับการจับมีดของผมก็หลวมๆนะครับจับแบบนี้นะครับ ลองไปฝึกทำดูนะครับ ข้ออ่อนๆนะครับ จะกรีดง่ายมากเลยนะครับ ใครที่จับ แน่นๆนะครับ ข้อแข็งๆก็จะกรีดยากนะครับ ถ้าใครนะครับท่านใดอยากดูวิธีกรีด ของผมนี่ ที่ใช้มีด ตาสองจอกหรือพญางูดำก็ ขอมาได้นะครับ วันนี้ผมก็จัดให้แล้วนะครับคนที่ขอมานะครับ นี่ครับเทน้ำออกจากถ้วยนะครับ ก็ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ กระตุกช้ากระตุกเร็วได้หมดนะครับเพราะว่า ผมทำประจำนะครับชินนะครับเคยชินนะครับก็ ทำได้ทุกแนวนะครับ ช้าเร็วนะครับ บางหนา ได้หมดนะครับแต่ ไม่ลึกนะครับผมกรีดไม่ลึกนะครับเพราะว่ามัน จะทำให้หน้าของเราเสียนะครับหน้ายางนะครับไม่ใช่หน้าผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจก็ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ละเอียดนะครับก็ หนาหมายถึง กรีดหนาลงมาอย่างนี้นะครับ ผมจะไม่กรีดหนานะครับ จะกรีดพอดีนะครับก็จะไม่บางเกินไปนะครับบางเกินไปมันก็ออกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ต้องกรีดพอดีนะครับความลึกหมายถึง นี่นะครับถ้าลึก มันจะเห็นแก่นไม้อย่างนี้นะครับจะถึงแก่นไม้นะครับจะทำให้หน้ายางของเราแห้งตายนะครับน้ำยางจะไม่มีเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับปักลงไปตามรอยเดิมนะครับ กระตุกมานะครับ ตวัดออกข้างแบบนี้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกประมาณ3ต้นครับ ก็ อย่าลืมนะครับฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เทน้ำนะครับ ก็ มันก็เลยเสียเวลาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ดูน้ำยางไหลด้วยครับ ก็ไหลดีนะครับ มาดูต้นสุดท้ายครับ ปักลงไปครับ นี่ครับ นี่ครับ ยกมีดก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ไหลประมาณนี้แหละครับทุกคน ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ